สวัสดีวันจันทร์ ขอให้ทุกท่านโล่งสบายไร้กังวลด้วยอโหสิ วันนี้ขอเสนอโอวาทธรรมของพระสุปฏิปันโน พระอาจารย์สิงห์ หรือพระญาณวิสิทธิ์ สมิทธิวีราจารย์ วัดป่าสาลวัน จังหวัดนครราชสีมา กายนี้คือก้อนทุกข์ กายนี้เป็นที่หมายให้พ้นเสียจากทุกข์ ฝึกสติปัญญาให้ดี แล้วมาพิจารณากายนี้ให้แจ้ง ก็จะพ้นทุกข์ได้ นักปฏิบัติพึงทราบดังนี้ว่า มรรคก็ดี อริยมรรคก็ดี ตกแต่งเอาเองได้ ผลก็ดี อริยผลก็ดี ตกแต่งเอาเองไม่ได้ เป็นของเป็นเองหรือสำเร็จเอง มาจากมรรคและอริยมรรคที่ตกแต่งถูกต้องแล้ว เมื่อบุคคลต้องการผลประโยชน์ทางโลกี ก็ให้พึงตกแต่งมรรคในทางโลกีให้ถูกต้อง เช่น ต้องการเดินไปมาสะดวก ก็ให้ตกแต่งถนนหนทางให้เรียบร้อย ต้องการมีวิชาความรู้ ก็ให้ศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้ต่อครูอาจารย์ ถ้าต้องการความมั่งคั่งบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติมากๆ ก็ให้ตกแต่งการค้าขายให้ถูกต้องในทางสุจริตธรรม ถ้าต้องการเป็นคนดี ก็ให้ตกแต่งการประพฤติปฏิบัติของตนให้เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตธรรม ถ้าต้องการเป็นคนมีชื่อเสียงยศถาบรรดาศักดิ์ ก็ให้ตกแต่งตนเป็นคนทำราชการแผ่นดินให้ถูกต้องในทางราชการนิยม เมื่อบุคคลต้องการโลกุตตระ ให้ตกแต่งอริยมรรคให้ถูกต้องตามพระพุทธพจน์เดิมของพระพุทธเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ ถ้าใช่กรุณากดแชร์ และขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม